เด็กเด็กตื่นเต้น
อุ้ยมีติ๊กเกอร์แถมด้วย
โอ้ให้เพื่อนดูทีละอันที่มีอะไรบ้างโหมันเป็นสมุดระบายสีดาบพิฆาตอสูรนะครับ ถ้าอยากได้ต้องร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง เพลงดาบพิฆาตอสูร <laughs> ร้องให้ชัดๆนะหนึ่งสองสาม
คูยาคูนาเล Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราช่อง Omelet Kids Club อีกแล้วนะครับ
แล้วทำไมพ่อเอ็มเตรียมสีมาเนี่ย
อ๋อพ่อเอ็มให้เตรียมสีมาเพราะวันนี้พ่อเอ็มมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
อุ้ย
เซอร์ไพรส์วันนี้คืออะไร เรามาดูกันเลย มองข้างบนข้างบน อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ยกระชากเลย อุ้ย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  อุ้ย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 
อุ้ย ทำไมมันมีจุก
เอ้ยเอ้ยดึงหน่อยดึงหน่อย โอ้ คืออะไรอย่าเพิ่งแกะ
ดาบพิฆาตอสูร
อยากได้ไหม
อยากได
ต้องมีเงื่อนไขก่อน
้
ถ้าอยากได้ต้องร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง เพลงดาบพิฆาตอสูร <laughs> ร้องให้ชัดๆนะหนึ่งสองสาม
คูยาคู นาเลดู ยูวชิตา โบคุโว ซึเรเต ซุซุเม ปวดคอแล้วปวดคอแล้ว
อ้าวลองแกะดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โหวันนี้พ่อเอ็มจัดดาบพิฆาตอสูรมาให้ออมเล็ตเลยนะครับแกะให้เพื่อนดูทีละอันที่มีอะไรบ้างโอ้โหเป็นสมุดระบายสีดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็มีสมุดโน้ตเล่มเล็กด้วย แล้วก็มีสมุดโน้ตเอาไว้เอาไว้ให้ออมเล็ตจดบันทึกเนี่ย
ดาบพิฆาตอสูร
อันนี้คือสมุดโน้ตนะครับโอ้ดูเด็กๆเด็กๆตื่นเต้น
อุ้ยมีติ๊กเกอร์แถมด้วย
โอ้เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
หนูหนูไหมป๊าป๊า
โอ้เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลย
ขอไปไหม
นี่ครับ แล้วระบายแล้วพวกนี้มันเป็นโน้ตระบายสีเล่มเล็กนะไว้ให้เด็กๆระบายเล่นกัน แล้วก็จะมีระบายสีเล่มใหญ่ด้วยนี่เห็นไหม มีทุกตัวเลยอ่ะดูดิดูอันนี้ใครเนี่ย
ทันจิโร่
โอ้โหอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันแบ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 ่งกันเอาแบ่งกันแบ่งกันเอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว ผมว่าเรามาระบายสีกันเลยดีกว่าให้คนละเล่มเลยอ่ะค่อยๆระบายนะเดี๋ยวมันหมดนะ
อันนี้ให้จดบันทึกเหรอ
ไม่ใช่จดบันทึกมันเป็นเล่มนี้นี่เขาเรียกว่าสมุดโน้ตนี่สมุดโน้ตอยู่นี่
อันนี้คือระบายสีเหรอ
ใช่อ่ะเด็กๆระบายสีกันเลย อ่ามีสีเท่านี้ สีกล่องใหญ่ยังแม่อูเขาเก็บไว้อยู่อ้าว่าไงเป็นไงบ้างครับพี่
เพื่อนๆค่ะดูอันนี้เป็นจับเป็นกลุ่มเลย
อ๋อมันจับมันขี่หลังกันอ่ะระบายสีเลยลูก
อุ้ยโนสเกะ เตยา
อุ้ยเฌอเบ็ทระบายแล้วเนี่ยสีเหลืองเลยอ่ะ <laughs> น้องเฌอเบ็ทก็จะระบายตามจินตนาการนะครับ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะไม่ว่ากันนะออมเล็ตจะระบายตัวอะไรอ่ะลูกโอ้โหเล่มของออมเล็ตระบายยากมากเลยดูดิ ลายเส้นเยอะมากเลยอ๋ออันนี้อันนี้เซนสึ
ดูดูของเฌอเบ็ทเล่มเยอะมากเลย
ของเฌอเบ็ทจะเป็นของเฌอเบ็ทจะเป็น เฌอเบ็ทเล่มเนี่ยมันจะระบายง่ายเห็นไหมเส้นมันจะใหญ่
อันนี้ของเฌอเบ็ทเล่มใหญ่
เอ่อลายมันจะใหญ่เห็นไหม
แต่อันนี้มันมีหลายแผ่นนะของเฌอเบ็ทอะ
เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยว โอ้ยแล้วสติกเกอร์ไปไหนอะสติกเกอร์อะ
สติ๊กเกอร์อยู่นี่
ไหนอ๋ออยู่ในนี้เหรอโอ้โหเท่มากอ่ะลองแกะสติกเกอร์เล่นสิ อ่าระบายสีไปด้วยนะ เด็กๆเขาตื่นเต้นมากเลยนะครับโอ้โห ดูดิระบายสีกันใหญ่เลย ออมเล็ต เอ้าโอ้ยมีติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะมีกิยูกิยูกับทันจิโร่นั่นเองโหเอาติ๊กเกอร์ไปแตะหน้าเลยนะน่ารักสุดๆกันไปเลย
ทำไมมีติ๊กเกอร์
<laughs> อ่ะระบายสีให้เสร็จแล้วตอนนี้พักเที่ยงนะครับหลัง เรียนออนไลน์พักเที่ยงเสร็จก็พาเด็กๆออกมาเซอร์ไพรส์นะอันนี้เอาไว้จดเลขนะลูกออมเล็ตเวลาจะบวกเลขอ่ะเขียนในนี้นะไม่ต้องไปเขียนในหนังสือนะคะ เขียนเลขแนวตั้งอ่ะเขียนเลขแนวตั้งอ่ะเขียนตรงนี้นะเนี่ยมีหลายตัวเลยเห็นไหมเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยมีเงาเงาเนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยสวยมากเลย
เงาเงาไว้เขียนใหญ่เลย
เอ้น้องเล่นน้องแกะติ๊กเกอร์ใหญ่เลยครับไม่ระบายสีแล้วนะ
ไม่ชอบระบาย
ดีใจไหมครับเด็กๆชอบเลยนะอ่าเพื่อนๆถ้าชอบเหมือนออมเล็ตก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับผม
ดีใจมากเลยค่ะ อุ้ยพ่อเอ็มพ่อเอ็มมันนี้สนิทสื่อชอบกินนะเนี่ย
อ๋อเขาชอบกินข้าวปั้นเหรอเซนิสึเนี่ย
ใช่ใช่
เอาแล้วทำไมอันนี้ทันจิโร่กินอ่ะ
ทันจิโร่ ทันจิโร่ก็กิน
อ๋อนี่ทันจิโร่เหรอ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้เราก็มูเข้ามาในบ้านนะครับมาดูเด็กๆเขาระบายสีกันนี่ดูน้องเฌอเบ็ทดิระบายสีสวยมากๆเลย
ของนี้เลยยังไม่ระบายสี
ออมเล็ตยังระบายนิดเดียวเออออมเล็ตเล่นสติกเกอร์เหรอสติกเกอร์มันเล่นยังไงออมเล็ตไหนขอดูหน่อยครับ
พ่อเอ็มค่ะตรงนี้เขาให้ใส่อ่ะเขาไม่ได้ให้เล่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้ให้แปะหน้าเล่นแบบเมื่อกี้เหรออ๋อเขามีเป็นสติกเกอร์ให้แล้วเราก็ต้องเอามาแปะตรงนี้ใช่ไหม
จะได้ดูแบบ
อ๋อจะเอาออมเล็ตลองดูดิหาตัวนี้มีไหมเนี่ยเนี่ยถือดาบแบบเนี้ยมีไหม
มีว่าป๊าป๊ามีมีด้วย
อ๋อค่อยๆค่ะเฌอเบ็ทเดี๋ยวขาด
มีมีด้วยมีมีมี
อ๋อเขาให้เอาไปแปะเหรอ ใช่หรือเปล่า
พ่อหนูเพ
ตัวนี้ชื่ออะไร
กิว
ตัวนี้กิยูเราก็ต้องเอาสติกเกอร์กิยูมาแปะไอ้ลองหาสติกเกอร์กิยูดิเหลือไหมอ่าแกะแล้ว
เอานี้ดีกว่าเหมือนจริง
อ๋อหนูชอบเหรออ่าเดี๋ยวพี่ออมเล็ตเขาจะทำให้ดูนะครับอ่าแล้วเราก็แปะกิยูเข้าไปใช่ไหมไหนกิยู
อยู่นั่นแหละ
อ๋อพอแปะเสร็จแล้วเราก็ระบายสีตามใช่ไหม
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องไปหาแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ป๊าป๊าโยโย ป๊าป๊าโย
หนูชอบอวดจังเลยสวยก็ไม่สวยเนี่ย <laughs> โอเคเอ้าได้เวลาเรียนหรือยังเนี่ยอ้าวคุณครูมาแล้วกระบี่เต็มหน้าเลย
โอเคเก็บ
ไปเอาไปเอาหนังสือมาลูก อ้าวไปเร็ว เก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ออมเล็ตขอตัวไปเรียนก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย